การพัฒนาจักระ เส้นทางสู่การเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของจิต การพัฒนาจิตในระดับลึกซึ้งมีความเชื่อมโยงอย่างแนบแน่นกับกลไกการทำงานของจักระ ซึ่งเป็นศูนย์พลังงานสำคัญที่กระจายอยู่ตามแนวกระดูกสันหลังของมนุษย์จักระทั้ง7แห่งนี้ทำหน้าที่เสมือนประตูเชื่อมระหว่างพลังงานทางกายภาพและจิตวิญญาณโดยแต่ละจักระมีบทบาทที่เฉพาะเจาะจงในการพัฒนาจิตและการรับรู้ที่เหนือธรรมดา จักระที่หนึ่งซึ่งตั้งอยู่บริเวณฐานกระดูกก้นกบเป็นรากฐานแห่งพลังงานทั้งมวลเป็นแหล่งกำเนิดของพลังคุณฑาลินีและประจุไฟฟ้าอันมหาศาล ความสำเร็จในการพัฒนาจิตขั้นสูงนั้นเริ่มต้นจากการกระตุ้นพลังงานณจุดนี้ เมื่อจักระหนึ่งได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ความสามารถในการดูดซับพลังงานจะไม่มีขอบเขตจำกัดนำไปสู่การรับรู้เหนือสามัญที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าถึงอย่างไรก็ตามหากมีการกระตุ้นพลังคุณฑาลินีโดยปราศจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้อาจนำไปสู่ความเสียหายต่อสุขภาพได้ เมื่อพลังงานถูกกระตุ้นแล้วจักระที่สองซึ่งอยู่บริเวณท้องน้อยหรือตันเถียนจะทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องอัดและผลักดันพลังงานให้ไหลขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังการเกร็งบริเวณตันเถียนในระหว่างการภาวนาหรือสวดมนต์เป็นการพัฒนาจักระนี้ส่งผลให้คลื่นสมองเปลี่ยนไปสู่ย่านความถี่ที่สูงขึ้น ผู้ที่เข้าถึงภาวะฌานได้อย่างลึกซึ้งมักมีการเกร็งตันเถียนโดยอัตโนมัติทำให้พลังงานลอยตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง จักระที่3ซึ่งอยู่บริเวณสะดือเป็นที่รู้จักในชื่อธรรมจักรทำหน้าที่เป็นจุดพักจิตเมื่อจักระนี้ได้รับการพัฒนาจะเกิดการหมุนวนและขยายด้วยความเร็วสูงอนุภาคที่แกนกลางจะถูกล็อกจนถึงจุดนิ่งส่งผลให้จิตเข้าสู่ภาวะสมาธิขั้นฌานอันล้ำลึกความสงบนิ่งและมั่นคงของจิตที่เกิดขึ้นเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาในขั้นต่อไป จักระที่4ซึ่งอยู่บริเวณกึ่งกลางหน้าอกเป็นศูนย์กลางแห่งความรักและเมตตาจักระนี้ควรได้รับการส่งเสริมให้ขยายตัวเพราะเมื่อเปี่ยมด้วยความรักจักระนี้จะขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงและดูดซับพลังงานได้มหาศาลทำให้เกิดการเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งผู้ที่พัฒนาจักระนี้อย่างสมบูรณ์จะมีลักษณะของโพธิสัตว์เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาต่อทุกชีวิตและใช้ความรักเป็นพลังในการนำพาไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาจิต ในทางตรงกันข้ามจักระที่5ซึ่งอยู่บริเวณหลุมคอไม่ควรได้รับการกระตุ้นให้ขยายมากเกินไปเพราะความไม่สมดุลของจักระนี้อาจนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพเช่นภูมิแพ้หรือความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ผู้ที่ฝึกพลังงานควรระมัดระวังเป็นพิเศษในการพัฒนาจักระนี้โดยหมั่นดูแลตนเองด้วยการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอและฝึกให้พลังงานอยู่ในรูปของสนามแม่เหล็กเพื่อป้องกันอันตราย จักระที่6ซึ่งอยู่บริเวณส่วนท้ายทอยเป็นศูนย์รวมของจักระทั้งหมดและมีความเชื่อมโยงกับต่อมไพเนียลซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรับรู้เหนือประสาทสัมผัสปกติการเปิดจักระนี้โดยผ่านหัวตาจะกระตุ้นให้จักระอื่นๆขับเคลื่อนตามไพเนียลแกลนที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาจะช่วยให้เกิดการดูดซาบประจุไฟฟ้าอย่างต่อเนื่ององค์นำมาซึ่งการรับรู้ที่ไวขึ้นการพัฒนาไพเนียนให้สั่นสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดจากการตื่นนอตัวทางความคิดความกลัวหรือความตื่นเต้นอย่างไรก็ตามความคิดที่ยับยั้งอาจขัดขวางการทำงานอย่างอิสระของไพเนียลแกล นอได้ สุดท้ายจักระที่7ซึ่งอยู่เหนือศีรษะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจิตมนุษย์กับจักรวาลเมื่อสมองส่วนหน้าพัฒนาถึงขั้นที่สามารถละวางการยึดติดทั้งปวงไพเนียลแกลนจะทำงานได้อย่างเต็มที่และสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อได้สัมผัสกับสภาวธรรมหรือความจริงแท้ของธรรมชาติพลังงานจะถูกปลดปล่อยอย่างมหาศาลทำให้แกนกลางกลายเป็นสนามแม่เหล็กที่เข้มข้นเส้นแรงมารวมกันณจุดเดียวส่งผลให้เกิดการเชื่อมต่อกับสรรพสิ่งในจักรวาลและเข้าใจสภาวธรรมได้อย่างฉับพลัน ความมหัศจรรย์ของจิตที่ได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วนเป็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในมนุษย์ทุกคนแม้จะดูเหนือธรรมดาแต่ด้วยการฝึกฝนอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอทักษะและความชำนาญจะค่อยๆเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อมีเหตุปัจจัยถึงพร้อมการเข้าถึงความสำเร็จทางจิตขั้นสูงสุดก็จะเป็นจริงได้นี่คือเส้นทางอันละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังที่นำพาจิตมนุษย์สู่การตื่นรู้อย่างแท้จริง